อันนี้คือเนื้อของว่านนะครับท่านผู้ชม สีเหลือง สีเหลืองเหมือนขมิ้นนะครับ สีเหลืองเหมือนขมิ้น ส่วนรสชาติจะชิมดูนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน คลิปนี้ลุงยาจะมาขุด ว่านสมุนไพรที่รักษาโรคริดสีดวงทวารนะครับ ชื่อของเขาก็ชื่อว่านริดสีดวงนะครับ จะมีอยู่2ชนิดนะครับพืชสมุนไพรที่ ต้มทานรักษาโรคริดสีดวงทวารก็จะมี ว่านริดสีดวงทวารและว่านทรหดนะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกันบริเวณนี้นะครับ ว่านจะอยู่ด้านนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ลุงยาจะปลูกไว้ชายคลองนะครับ เพราะว่าเขาชอบดินที่อยู่ความชื้นนะครับอันนี้คือว่านริดสีดวงนะครับท่านผู้ชม ต้นเขาแห้งหมดแล้ว ด้านนู้นจะเป็นว่านทรหดนะครับจะอยู่ ฝั่งละครึ่งนะครับคลิปนี้ลุงยาจะมาขุดว่านริดสีดวงก่อนนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้ทั้งจุดเลยนะครับอันนี้คือใบของเขานะครับ ช่วงแรกๆเมื่อต้น เดือน2เดือนแรกหน้าใบจะมีเส้นสีแดงนะครับ และเวลาพอต้นเขาแก่นะครับอันนี้คือต้นเขาแก่แล้วหน้าใบก็จะไม่มีเส้นให้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะขุดต้นที่แห้งๆก่อนนะครับท่านผู้ชม จะดูทรงหัวเขาว่ามีลักษณะเป็นกอใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่ครับ ครับท่านผู้ชม <laughs> แดดร้อนแล้วนะครับ ได้ อันนี้พอได้เข่งหนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราไปดู ชิมเนื้อเขาแล้วก็ส่งหัวเขารสชาติในร่มอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม <laughs> ไปนะครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูชัดๆนะครับ ครับท่านผู้ชม เป็นว่าน ที่ลุงยาเพิ่งได้มาใหม่นะครับว่านริดสีดวงนะครับ เพิ่งจะปลูกเป็นปีที่2นะครับเมื่อปีที่แล้วลุงยายังไม่มีแบ่งนะครับปีนี้ก็ น่าจะ คิดว่าน่าจะได้ถึง2ตะกร้าหรือ2เข่งประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ15โลนะครับ ทั้งหมด20โลหักดินด้วยก็เหลือประมาณสัก15โลประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เนื้อของว่าน สีเนื้อของว่านนะครับ อันนี้คือเนื้อของว่านนะครับท่านผู้ชม สีเหลือง สีเหลืองเหมือนขมิ้นนะครับสีเหลืองเหมือนขมิ้น ส่วนรสชาติจะชิมดูนะครับ รสชาติขมเผ็ดนะครับท่านผู้ชม ขมมากขมมากแล้วก็เผ็ดด้วยมีความเผ็ดทั้งขมทั้งเผ็ดเลยนะครับท่านผู้ชม จะใช้ต้มควบคู่กับว่านทรหดนะครับสำหรับว่านริดสีดวงนี้ ว่านทรหดลุงยาก็มีแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้า ลุงยาจะทำคลิปขุดว่านทรหดให้ชมนะครับจะใช้ว่านริดสีดวงอย่างเดียวหรือ ต้มผสมควบคู่กับว่านทรหดก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ สำหรับว่านริดสีดวงนี้ ถือว่าเป็นสุดยอดว่านสุดยอดสมุนไพรในด้านรักษาเกี่ยวกับ การอักเสบของลำไส้แล้วก็ แผลฝีหนองต่างๆนะครับรากว่านริดสีดวงนี้ถือว่า สุดยอดเลยนะครับลุงยาก็แบ่งให้ แม่ชี เอาไปต้มแก้ริดสีดวงสองหม้อนะครับสองหม้อนะครับ ก็ อันนี้ลุงยาก็แบ่งนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชม ที่กำลัง สนใจว่านแล้วก็ สะสมว่านสมุนไพรต่างๆนะครับว่านริดสีดวงถือว่าเป็นพืชสมุนไพรอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการต้มทานนะครับ ก็คือแห้งฝ่อทันทีนะครับท่านผู้ชม ต้มทานประมาณ2หม้อนะครับหม้อหนึ่งก็ประมาณสัก7วัน 7-8 วันประมาณนี้นะครับอุ่นทานเช้าเย็น แต่ถ้าจะดีๆทานต้มควบคู่กับว่านทรหดด้วยนะครับอย่างละครึ่งอย่างละครึ่ง สำหรับ ราคาแบ่งนะครับท่านผู้ชมราคาแบ่งก็ เดี๋ยว ลุงยาดูหัวก่อนนะครับ <laughs> หัวไหนเอ่ย ที่จะแบ่ง หัว สองหัวนี้นะครับหนึ่งชุดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งชุด ถ้าปลูกก็จะน่าจะได้ประมาณ 30-50 ต้นนะครับหนึ่งชุด ก็คือใส่ รับว่านไปแล้วท่านผู้ชมใส่ไว้ในกระป๋องแบบนี้นะครับแล้วก็เอาเสื้อยืดปิดบนกระป๋องนะครับท่านผู้ชม ปิดไว้เลยนะครับไม่ต้องใช้พยางรัดนะครับเพราะว่าถ้ารัดแล้วอากาศจะออกไม่ได้ ว่านจะเน่านะครับก็คือให้อากาศแก๊สด้านในระเหยออกมาแล้วก็อากาศด้านนอก เข้าไม่ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือป้องกันความชื้นของว่าน ประมาณปลายเดือนพฤษภาก็คือหน้าฝนนะครับฝนตกพฤษภา หรือช่วงสงกรานต์บางปีก็สงกรานต์ฝนตกเขาก็งอกเลยครับท่านผู้ชม ช่วงสงกรานต์ขึ้นต้นพฤษภาท่านผู้ชมก็เปิดดูนะครับถ้าเขางอก แล้วเขาก็จะ ท่านผู้ชมก็หักเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ไปปลูกนะครับ ชุดนี้500 บาทนะครับท่านผู้ชมปลูกก็จะได้ประมาณ30ต้นขึ้นไปนะครับ ถ้าขายเป็นหัว หักแบ่งไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าบางทีท่านผู้ชมก็ไปต้มทานหรือจะเอาไปปลูกด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ที่ลุงยาถืออยู่นี้ต้มได้2ชุดนะครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เยอะนะครับอันนี้2ชุดนะครับเพราะว่าเขาอยู่2ต้น เขาติดกันนะครับ ชุดหนึ่งประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม500 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่ง60 บาทนะครับสำหรับ พืชสมุนไพรว่านริดสีดวงนะครับว่านริดสีดวง บรรเทาอาการอักเสบแล้วก็ลด อักเสบ ทำให้แผลฝีต่างๆที่อยู่ภายในแห้งนะครับ ทักเข้ามาที่ 0988495318 นะครับท่านผู้ชม แสงจะมืดสักนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่ใต้แสแลม อันนี้นะครับ ชุดละ 500 บาทนะครับท่านผู้ชม มีค่าจัดส่ง 60 บาทนะครับ ถ้าแบ่งเป็นหัวเพื่อจะเอาไปปลูกก็ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม แบ่งเป็นหัวได้อยู่นะครับ ก็จะหักประมาณ 1-2 หัวนะครับ ประมาณนี้ 1 ถึง 2 1 2 3 นะครับ ก็ 100 บาทนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีค่าจัดส่ง 60 บาทนะครับ ถ้าซื้อเป็นแง่งนะครับ ถ้าซื้อเป็นชุดเลยนะครับ ชุดหนึ่งก็ 500 บาทนะครับ เอาไปต้มทานได้เลยนะครับ ได้หนึ่งหม้อนะครับ ลุงยาเพิ่งได้มาปีแรกนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำคลิปว่านทรหดนะครับ ก็คือต้มควบคู่กันนะ หนึ่งชุดนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ขอบพระคุณนะครับ ไปแล้วนะครับ